สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้ง ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีนะครับเรียนท่านผู้ชม วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือทับทิมหลังเบี้ยนะครับ สตาร์นะครับ เม็ดใหญ่นะครับ เม็ดนี้น้ำหนัก สามสิบสองกะรัตครึ่งนะครับ ส่วนเม็ดนี้น้ำหนัก ยี่สิบกะรัตครึ่งนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นทับทิมสตาร์เม็ดใหญ่นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ มีเหลือบสตาร์นะครับ สวยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ เม็ดนี้นะครับ มีความพิเศษนะครับ มีเดือบดวงตาสวรรค์อยู่หน้าพลอยนะครับ นะครับ ข้างล่างก็มีหนึ่งดวงตานะครับ นะครับ ความพิเศษตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นของขลังของ ของขลังที่สมัยโบราณนะครับ คนทิเบตคนจีนนะครับ และคนทั่วไปทั่วโลกสอหานะครับ เพราะดวงตาสวรรค์นี่นะครับ เขาถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ ที่เสริมบารมีนะครับ แล้วก็ดึงโชคดึงลาภนะครับ ในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาล แล้วก็ยังช่วยป้องกันสัตว์ร้ายสัตว์พิษอะไรต่างๆนะครับ นะครับ เม็ดนี้นะครับ เนื้อพลอยสวยนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับโปร่งใสนะครับ ผมถ่ายกับอากาศนะครับ นะครับ ส่วนเม็ดนี้นะครับเรียนท่านผู้ชม หนักสามสิบกว่ากะรัตนะครับ นะครับ มีสตาร์อยู่หน้าพลอยชัดเจนนะครับ นะครับหกขานะครับ นะครับ มีหนึ่งดวงตาข้างหน้าแล้วก็ข้างล่างหนึ่งดวงตานะครับ นะครับ เหมือนจักรวาลนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกเช่นกันนะครับ น้ำหนักสามสิบสองกะรัตกว่านะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ผมถ่ายกับอากาศชัดเจนนะครับ สองเม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม ถือว่าเป็นพลอยที่หายากนะครับ เพราะมีเดือบดวงตาธรรมชาติเช่นนี้และเม็ดใหญ่นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ต้องการเชิญไปเสริมมุนีทำหัวแหวนรับรองไม่มีผิดหวังทั้งสองเม็ดนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่า ผมรับประกันไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ นะครับ ที่หายากนะครับ นะครับ สนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ สนบัตรผัดกันชมนะครับ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ เพราะผมอายุเยอะแล้วนะครับ จะรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับ เห็นไหมครับ เหลียบสตาร์หกขาชัดๆนะครับ นะครับ มีโอกาสไม่ควรพลาดนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ นะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่งเก้า เจ็ดแปดเก้าสี่ นะครับเรียนผู้ชมและเรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชมพลอยทับทิมสตาร์สองเม็ดนี้นะครับที่มีความพิเศษมหัศจรรย์มีเหลือบดวงตาที่สามทั้งสองเม็ดนี้นะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับอลังการมากนะครับท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับเลยเฉพาะเป็นภาพปางต่างๆแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ถึงสามสิบ สามสิบหกองค์นะครับนะครับอย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์มีสี่องค์นะครับพระพุทธนะครับ แล้วก็มีปางต่างๆแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์สี่องค์นะครับพระสังฆใจนะครับปางต่างๆแกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือและทับทิมสตาร์มีถึงเจ็ดองค์นะครับ แล้วก็ พระสังฆจายนะครับเรียนผู้ชมปางต่างๆนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์มีถึงสิบแปดองค์นะครับแล้วก็ยังมีองค์หลวงปู่ทวดสององค์นะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับแล้วก็ไพลินสตาร์แพงๆย่าอีกสององค์แล้วก็เทพอายุยืนนะครับแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งองค์นะครับรวมหมดนะครับสามสิบหกองค์แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของเพชรในโมซัมบิก เมื่อถามกูเกิลใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนหนักสี่โลเจ็ดขีดแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ธรรมชาตินะครับเมื่อถามกูเกิลก้อนใหญ่ที่สุดในโลก นะครับอีกหนึ่งรายการนะครับหนักสี่โลครึ่งนะครับ อีกรวมหมดนะครับมีถึงสามสิบแปดอย่างนะครับอย่าลืมนะครับมีโอกาสไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตารับรองไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพราะจะหาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับผมกล้าท้านะครับเพราะพลอยทับทิมมือราชาแห่งพลอยเป็นของสูงนะครับและพระแต่ละองค์สามสิบหกองค์นะครับแต่ละองค์ใหญ่ๆท่านนะครับบางองค์หนักร่วมสิบกิโลนะครับแล้วข้อสำคัญแก่จากช่างฝีมือหนึ่งประเทศไทยศิลปะทุกองค์สวยงามนะครับมีโอกาสไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ผมถ่ายไว้หกร้อยกว่าคลิปนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับอีกจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะพลอยต่างๆธรรมชาติที่มีเดือบดวงตาที่สามเช่นนี้นะครับอีกจำนวนมากนะครับนะครับแล้วก็ยังมีพระเก่าโบราณนะครับแกะด้วยหยกสีขาวสีเขียวนะครับสีเหลืองทองบางองค์หนักร้อยโลเศษเศษร่วมร้อยโลอีกหลายสิบองค์แถมประดับด้วยยัมมณีอลังการรอบองค์ทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้อีกหลายสิบคลิปนะครับและเดือนท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามชมนะครับ นะครับท่านรู้จักมหาเศรษฐีหรือพี่พันธุ์ที่ไหนช่วยติดต่อผ้าปางต่างๆของผมเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกสามสิบหกองค์นะครับแล้วก็ก้อนไฟทับทิมชาติทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อีกสองรายการสามสิบแปดรายการนะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะของทุกอย่างผมนี่นะครับประเมินค่าไม่ได้นะครับเพราะเพราะเป็นของสูงคือทับทิมมือราชาพลอยน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามชมเล่นคลายเครียดแล้วท่านอาจจะได้เงินใช้นะครับแล้วข้อสำคัญติดต่อให้ผมสำเร็จท่านก็ได้บุญด้วยนะครับเพราะผมได้เงินจากสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีสาม มสิบแปด รายการนะครับ ผมจะนำเงินส่วนหนึ่งไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธา ท่านก็ได้ร่วมบุญร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผม แล้วก็ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมไปติดตามชมที่ YouTube ผมนะครับนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนพลอยทับทิมสตาร์ทั้งสองเม็ดนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ผมรับประกันนะครับ รับรองไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและเม็ดใหญ่ๆเช่นนี้หายากนะครับนะครับ นะครับมีโอกาสนะครับสสนใจนะครับก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ และใน YouTube ผมยังมีมีจำนวนมากนะครับ ที่ที่มีพลอยเช่นนี้ที่มีเหลือบดวงตาที่สามเช่นนี้นะครับ สารพัดนะครับทั้งจี้ลูกปัดโบราณทิเบตนะครับ ที่ทุกชิ้นทุกก้อนเป็นหนึ่ง